สามเคล็ดลับง่ายๆนี้นะคะก็ฝากไว้นะเพื่อที่จะทำให้คนไข้เนี่ยทานอาหารได้เยอะมากขึ้นทานอาหารได้หมดทุกๆมื้อนะคะจะได้โปรตีนและก็พลังงานอย่างเพียงพอน้ำหนักจะได้ไม่ลดลงมากเกินไปไตจะได้ไม่ทำงานหนักนะคะ สามวิธีง่ายๆในการทำอาหารให้อร่อยสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะนั่นก็คือการใช้น้ำมันนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันรำข้าวน้ำมันคาโนล่าน้ำมันเมล็ดทานตะวันหรือว่าน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะในการทำอาหารให้กับผู้ป่วยโรคไตอาหารจะได้แบบว่ามีความนุ่มมีความละมุนมากขึ้นเนาะเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแบบว่ากลัวมากเลยนะคะไม่กล้าทานน้ำมันไม่กล้าทานอะไรเลยผัดแต่แห้งๆผัดน้ำอย่างเดียวนะคะก็จะทำให้อาหารของคนไข้นั้นเกิดความกระด้างหรือว่าแบบว่ามันไม่นุ่มละมุนนะคะคนไข้ก็ไม่อยากทานอาหารนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ใช้น้ำมันได้นะคะน้ำมันรำข้าวน้ำมันคาโนล่าน้ำมันเมล็ดทานตะวันหรือว่าน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะแต่เราก็จะใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะเพื่อช่วยเพิ่มพลังงานด้วยเพิ่มความอร่อยให้กับอาหารของผู้ป่วยโรคไตด้วยนะคะตัวที่สองนั่นก็คือการใส่น้ำตาลค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดนะคะใส่เข้าไปในอาหารหรือว่าเครื่องดื่มให้กับคนไข้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะแต่เราก็จะใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะเพราะถ้าเกิดว่าใช้เยอะมากเกินไปก็อาจจะเสี่ยงเบาหวานหรือว่ายูริกสูงขึ้นได้ไตทำงานหนักนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราใช้น้ำตาลนะคะเพิ่มความหวานเล็กน้อยเพิ่มพลังงานให้กับอาหารของผู้ป่วยโรคไตนะไม่ว่าจะเป็นการใส่ในอาหารก็คือแบบว่าตัดหวานเล็กน้อยนะคะใส่ในเครื่องดื่มใส่ในขนมหวานนะคะจะทำให้คนไข้เนี่ยเจริญอาหารทานได้เยอะมากขึ้นนะคะและตัวที่สามนะคะนั่นก็คือการใส่พวกเครื่องเทศสมุนไพรไทยของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกพริกขิงข่าตะไคร้กระชายนะคะหรือว่าใบมะกรูดนะคะหรือว่าพวกลูกกระวานนะคะอบเชยหรือว่ายี่หร่าอะไรแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปในอาหารของผู้ป่วยโรคไตได้เพื่อช่วยเพิ่มรสชาติเผ็ดร้อนช่วยชูรสชาติอาหารของคนไข้ก็ทำได้เช่นกันแต่ว่าเราก็จะใส่ในปริมาณเล็กน้อยเพื่อเพิ่มกลิ่นเพิ่มรสชาติเล็กน้อยเท่านั้นไม่ใส่ปริมาณเยอะเกินไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นสามเคล็ดลับง่ายๆในการทำอาหารให้อร่อยสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะะเดี๋ยวจะขึ้นตารางให้นิดนึงนะคะจะเป็นตารางเพื่อที่เราจะได้ดูว่าปริมาณน้ำตาลน้ำมันที่เหมาะสมที่เราควรจะใช้ให้กับคนไข้ในแต่ละวันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะะเดี๋ยวดูตามตารางตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าตารางตัวนี้จะมีแถบสีเหลืองนะคะอันนี้จะเป็นช่วงน้ำหนักตัวที่เหมาะสมที่เราจะต้องคำนวณออกมานะคะคำนวณได้จากอะไรนั่นก็คือใช้ส่วนสูงของคนไข้นะถ้าเป็นผู้ชายใช้ส่วนสูงลบหนึ่งร้อยค่ะผู้หญิงใช้ส่วนสูงลบหนึ่งร้อยห้าได้เท่าไหร่นั่นคือค่าน้ำหนักตัวที่เหมาะสมนะคะเราก็มาดูตรงแถบสีเหลืองที่ขึ้นตรงตามรูปนี้เลยนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นเราคำนวณออกมาแล้วนะเป็นคนไข้ผู้ชายนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองลบหนึ่งร้อยน้ำหนักตัวที่ได้นั่นคือเจ็ดสิบสองกิโลกรัมนะคะเราก็ดูในกรอบนี้เลยนะคะเดี๋ยวอ้อมจะไฮไลท์ไว้ให้นะคะเจ็ดสิบสองกิโลกรัมก็ความต้องการโปรตีนนะคะอยู่ที่สี่สิบห้ากรัมต่อวันนะคะพลังงานอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันสามร้อย กิโลแคลอรี่นะคะถ้าเราทานกลุ่มของข้าวแป้งนะคะเนื้อสัตว์ผักผลไม้เนี่ย ตามตารางตรงนี้แล้วเราจะได้พลังงานแต่ว่าจะไม่เพียงพอนะคะเราก็เลยต้องเพิ่มน้ำมันนะคะนอกจากเพิ่มพลังงานแล้วก็เพิ่มความอร่อยในอาหารด้วยนะคะน้ำมันค่ะควรใช้อยู่ที่สิบสามช้อนชาต่อวันนะคะน้ำตาลควรใช้อยู่ที่ หกถึงสิบ ช้อนชาต่อวันนะคะเราก็ใช้ตามสัดส่วนตรงนี้ได้เลยนะคะอย่างที่บอกไปว่าน้ำมันก็ใส่ในอาหารนะคะน้ำตาลก็ใส่ในขนมเครื่องดื่มหรือว่าใส่ในอาหารก็ได้เช่นกันปริมาณก็คือตามนี้นะคะหลายท่านก็กลัวว่าเอ้ยเราทานน้ำตาลไปแล้วเนี่ยจะทำให้เบาหวานขึ้นหรือเปล่านะคะแต่ด้วยผู้ป่วยโรคไตเนี่ยสามารถที่จะทานน้ำตาลได้ หกถึงสิบ ช้อนชาต่อวันเพราะว่าเราต้องไปจำกัดปริมาณการทานข้าวแป้งและก็ผลไม้ค่อนข้างเข้มงวดในตามสัดส่วนด้านบนนะคะเราก็เลยจะต้องเพิ่มพลังงานจากน้ำตาลเข้าไปนะคะคือเราใช้น้ำตาลได้เพื่อช่วยเพิ่มพลังงานเราจะไม่ใช้ปริมาณเยอะมากกว่าตามตารางที่เราคำนวณได้นะเพราะฉะนั้นแล้วสามเคล็ดลับง่ายๆนี้นะคะก็ฝากไว้นะเพื่อที่จะทำให้คนไข้เนี่ยทานอาหารได้เยอะมากขึ้นทานอาหารได้หมดทุกๆมื้อนะคะเพื่อที่จะได้โปรตีนและก็พลังงานอย่างเพียงพอน้ำหนักจะได้ไม่ลดลงมากเกินไปไตจะได้ไม่ทำงานหนักนะคะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะอยากจะฝากไว้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็กดติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมในการดูแลอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะก็แนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวิตมีสุขเล่มนี้เลยค่ะที่อ้อมรวบรวมสาระความรู้สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบนะคะและก็มีหนึ่งร้อยเมนูอาหารคาวยี่สิบห้าเมนูของว่างและอีกสิบห้าเมนูเครื่องดื่มแนะนำไว้แบบครบถ้วนเลยนะคะถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะก็กด add ไลน์ตามที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากข้อมูลไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่ เฟซบุ๊ก กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ